ไปที่เรื่องที่เกี่ยวกับบ้านเราบ้างนะครับ เหตุการณ์ลักพาตัวนักแสดงทางโทรทัศน์ของจีนที่ ถูกลักพาไปยังเมียนมาเมื่อเร็วๆนี้ก่อนจะถูกปล่อยตัวออกมา เป็นการส่งสัญญาณของการขยายตัวและการยกระดับความพยายามของเหล่าสแกมเมอร์ออนไลน์ที่ลักลอบค้ามนุษย์อยู่ในเมียนมานะครับ คุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลมีรายละเอียดจากผู้สื่อข่าวทอมมี่วอลเกอร์ของ วี โอ เอ มาเสนอครับ
ครับเรื่องที่คุณสมพศพูดไปคือกรณีของหวังซิงหรือว่าซิงซิงนักแสดงชาวจีนที่หายตัวไปเมื่อวันที่สามมกราคมจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และสมาชิกในครอบครัวของเขาก็แจ้งตำรวจ ในสองวันต่อมานะครับโดยมีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางสื่อสังคมออนไลน์มากมายจนทำให้ทางการไทยและจีนต้องเร่งออกมาทำงานและเปิดเผยการพบตัวนักแสดงรายนี้ในเมียนมาเมื่อวันที่แปดมกราคมนะครับเจ้าที่ไทยรายงานว่าหวังนั้นถูกกักขังในพื้นที่
ครับ
เค เค Park ในเมืองเมียวดีซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของแก๊งสแกมเมอร์โดยเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากที่นักแสดงจีนรายนี้ถูกหลอกผ่านแพลตฟอร์ม WeChat ว่าให้มาทดสอบหน้ากล้องที่ไทยครับก่อนถูกพาตัวข้ามชายแดนไทยเมียนมาไปโกนหัวแล้วก็จับฝึกเป็นสแกมเมอร์ออนไลน์ร่วมกับเหยื่อชาวจีนราวห้าสิบคนอันนี้อ้างอิงข้อมูลจากรายงานของสื่อต่างๆนะครับ เจสัน ทาวเวอร์ผู้อำนวยการของสถาบัน United States Institute of Peace หรือว่า ยู เอส ไอ พี ประจำเมียนมาบอกกับ วี โอ เอ ว่าการลักพาตัวนักแสดงจีนวัย สามสิบเอ็ด ปีผู้นี้เป็นกระบวนการที่มีการวางแผนรอบคอบโดยเจตนาเพื่อจับตัวประกันซึ่งแก๊งอาชญากรสแกมเมอร์กำลังดำเนินการอยู่ในช่วงนี้หนักขึ้นพร้อมกล่าวเสริมว่าเหตุการณ์เช่นนี้แสดงให้เห็นว่าบรรดาอาชญากรมีการปรับตัวและพยายามอย่างถึงที่สุดในการหลอกล่อผู้คนที่มีความหลากหลายแตกต่างกันไปมาควบคุมไว้นะครับเพื่อรีดไถเงินตรงๆหรือไม่ก็บีบบังคับให้ร่วมก่ออาชญากรรมครับคุณทรงพจน์
ครับทางฝ่ายไทยและจีนมีท่าทีเป็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ครับคุณนพรัตน์
ครับก็อย่างที่ไทยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนายนิกรเดชพลางกูลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าการจัดการกับอาชญากรข้ามแดนนั้นเป็นประเด็นที่มีความสำคัญในระดับต้นๆของไทยเลยนะครับแต่ว่าศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฐิตินันท์พงศ์สุทธิรักษ์แห่งคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ความเห็นกับ วี โอ เอ ว่าการต่อสู้กับแก๊งอาชญากรรมข้ามชาตินั้นต้องการการสนับสนุนมากกว่าที่มีอยู่จากเจ้าหน้าที่และหน่วยงานรักษากฎหมายของไทยครับและบอกว่าประเทศไทยนั้นเป็นทั้งศูนย์กลางและจุดเชื่อมต่อของศูนย์สแกมเมอร์และอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆอื่นๆในขณะที่เขาบอกว่าปัญหาธุรกิจทุจริตคอร์รัปชันที่หยั่งรากลึกและการเสื่อมถอยของสถาบันต่างๆโดยกองกำลังตำรวจของไทยนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องดูไว้นะครับในฝั่งของจีนทางการกรุงปักกิ่งก็บอกว่ารับรู้แล้วก็ยอมรับประเด็นเรื่องสแกมเมอร์และการหลอกลวงฉ้อโกงทางโทรศัพท์ว่าเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีการผ่านกฎหมายต่อต้านการหลอกลวงฉ้อโกงออนไลน์และทางโทรศัพท์เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ตาม เจสันทาวเวอร์จากสถาบัน ยู เอส ไอ พี ระบุนะครับว่าทางการจีนพยายามออกแคมเปญเพิ่มให้ความรู้กับประชาชนและดำเนินมาตรการโน้มน้าวพลเมืองของตนไม่ให้มาเที่ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับเช่นเผยแพร่คำชี้ชวนว่าถ้าเดินทางมาไทยนั้นอาจตกเป็นเหยื่อกลุ่มค้ามนุษย์แล้วก็ถูกจับตัวไปเมียนมาได้ก่อนที่ตำรวจจีนจะเริ่มปฏิบัติการใหม่คือไล่โทรศัพท์หาผู้ที่จองตั๋วเครื่องบินมาแถวนี้แล้วเพื่อสอบถามว่าจะไปทำอะไรที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับคุณทรงพจน์ นอกจากนั้นที่มีการออกภาพยนตร์จีนที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า No More Bets ออกฉายเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม ครับเนื้อหาเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มหนึ่งมาเที่ยวที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ไม่ระบุประเทศนะครับแล้วก็กลุ่มนี้ตกเป็นเหยื่อแก๊งค้ามนุษย์ถูกกลุ่มสแกมเมอร์จับไปคุมขังแล้วก็บังคับใช้แรงงานด้วยครับ
ครับก็เป็นปัญหาที่ระบาดอย่างหนักเลยนะครับคราวนี้จะถามว่ามีผลกระทบอย่างไรต่อไทยบ้างคุณนพรัตน์
อืม ก็อาจจะมีผลต่อตลาดท่องเที่ยวจีนในไทยไม่น้อยนะครับเพราะว่าอย่างปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยสถิติบอกว่ามีนักท่องเที่ยวจีนมาไทยถึงกว่า หก ล้านคนคือเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติใหญ่ที่สุดในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีรายงานจากฮ่องกงด้วยครับว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากจากจีนแผ่นดินใหญ่เริ่มยกเลิกแผนเดินทางมาไทยในช่วงวันหยุดเทศกาลตรุษจีนที่จะเริ่มในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้แล้วครับในเรื่องนี้การท่องเที่ยวประเทศไทยก็พยายามออกมาให้ความมั่นใจด้านความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็ออกข่าวประชาสัมพันธ์เป็นภาษาจีนกลางเมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาโดยมีเนื้อหาย้ำว่าประเทศไทยให้ความสำคัญสูงสุดต่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับและเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทางการไทยกับจีนก็มีการร่วมประชุมระดับสูงเพื่อหารือหนทางยกระดับ การต่อสู้กับปัญหาการค้ามนุษย์แล้วก็การก่ออาชญากรรมข้ามชาติด้วย วี โอ เอ ติดต่อไปยังสถานทูตจีนในกรุงเทพเพื่อขอความเห็นเกี่ยวกับกรณีการลักพาตัวนักแสดงซิงซิงนะครับแล้วก็ประเด็นความกังวลเรื่องความปลอดภัยแต่ก็ไม่รับการตอบกลับก่อนจะตีพิมพ์รายงานนี้ครับคุณทรงพจน์
ครับผมก็เป็นเรื่องที่ ในบ้านเราก็ติดตามกันอยู่นะครับแล้วก็อันนี้ก็มาพูดถึงวิเคราะห์ถึงผลกระทบในด้านต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นอย่างไรต่อไปเกี่ยวกับปัญหาสแกมเมอร์ออนไลน์นี้นะครับคุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก
ครับ
Voice of America ภาคภาษาไทยครับ